สร้างวัดอยู่ สร้างอันเนี้ยค่ะค่ะ
ก็นั่นแหละทุกคนช่วยกันเลยนั่นแหละปีนป่ายสางข้ามกันช่วยกัน
ค่ะสวยมาก
ปิดทองพระบาทนี้ก็
ได้ค่ะ
ปิดทอง ถ้าถ่ายภาพโซนแดงคุณต้องพนมมือนะคะทั้งโซนเลยนะคะ
แล้วที่นี่มีมีมีพระองค์นาคปกไหมคะ
โซนแดง อืมไม่แน่ใจ เพราะต้องมีในองค์พระองค์เจดีย์อะไรมีหลายรูปแบบ แต่หมายถึงว่าให้บูชาไม่มี
ค่ะค่ะหมายความว่าจะคืออยากจะกราบไหว้อย่างเงี้ยค่ะที่เป็นพระ
ในองค์เจดีย์มีเยอะ
ในองค์เจดีย์ตรงตรงไหนนะคะ
ในองค์เจดีย์ข้างล่างไง
อ๋อ
ก็มีหลายรูปหลายแบบสวยมากมีเยอะมีเยอะมาก
อืม ค่ะ
มีไปตั้งอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
จะเยอะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป เอ่อ เป็นหินทรายนะคะเป็นหยกนะคะเป็นพระนอนค่ะ เป็นพระพุทธรูปปรินิพพานนะคะ ความยาวก็ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะความยาวของพระพุทธรูปที่นี่นะคะ การก่อสร้างก็จะเป็นโยม ช่วยกันก่อสร้างนะคะแล้วก็จะมี ผู้ที่มีใจบุญอยากจะร่วมบำรุงทำทำนุบำรุงศาสนานะคะอันนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องของปัจจัยในการที่จะก่อสร้างขึ้นมานะคะค่ะ ส่วนด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นพระแก้วมรกตนะคะซึ่งเป็นเป็นหยกนะคะนะคะ ทุกคนก็คือสามารถเข้ามากราบไหว้ได้หมดนะคะ เอ่อการวาดโดยใช้มือ ก็จะมี คนที่เขามีความรู้ความสามารถในเรื่องของการ วาดภาพอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมา ช่วยวาดให้นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ ปีหกแปดเนี่ยก็คือจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะ มาไหว้หรือสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระพุทธรูปที่เป็นเกี่ยวกับหินทรายปีนี้นะคะค่ะ เน้นย้ำว่าพระที่วัดไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นพระพุทธรูปที่เป็นรูปนอนองค์นอนนะคะแล้วก็เป็นหินทรายแล้วก็ พระนาคปก นะคะปีนี้ ขอย้ำปีนี้นะคะ มีความโชคดีมากที่ที่ได้มาโดยที่ ที่จริงๆแล้วเราไม่ได้คิดว่าเราจะมาวัดนี้ด้วยซ้ำไป เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น หยก หยกเขียว อันนี้ก็จะเป็นงานศิลปะล้วนๆเลยนะคะ แล้ว ทุกอย่างในนี้ อย่างรูปภาพมาค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นการบอกเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในสมัยแต่ก่อนว่าท่านได้ทำอะไรบ้างนะคะ ตั้งแต่ เกิดแก่เจ็บตาย อันนี้จะเป็นการบอกเรื่องราวของท่านนะคะ ยังไงก็อยากให้ เพื่อนๆนะคะ ลองลองเข้ามาชมวัดนะคะ แล้วแล้วจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะวัดที่เนี่ยคือสวยมาก แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากด้วย ในวันเสาร์อาทิตย์นะคะเอ่อจะมีเอ่อนักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาเยอะ แต่วันนี้วันวันนี้วันศุกร์ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะคะค่ะ รู้สึกว่าในตอนช่วงเช้านะคะเขาก็จะมีเอ่อคน มารอใส่บาตรพระอยู่ ก็จะมีพระหลายๆรูปนะคะที่เดิน เดินรอให้เรานะคะ มาบิณฑบาตอยู่นะคะค่ะ ขึ้นมาได้เลย แต่ส่วนที่จะมาพักอยู่ที่นี่ไหม อันนี้เดี๋ยวต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะคะ